สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์ ข้าวกอง วันนี้ผมจะเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นเนื้อ ปูนดิบนะครับปูนดิบ นะครับ มาขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านได้ดูและเทียบเคียงว่า พระปูนดิบองค์นี้ ที่มีอายุมากกว่า 150 ปี ทิ้งคราบเก่า และมวลสารอะไรให้เราดูบ้างนะครับ และคราบเขียวๆนี้ก็คือคราบตะไคร้นะครับ คราบตะไคร้เกิดจาก คราบน้ำดินคราบน้ำปูนนะครับคราบน้ำว่านนะครับ นี่คือ ภาพที่ยังไม่ได้ขยายนะครับ ครับนี่แหละครับ พอเรามาขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ มันเห็นภาพสวยอย่างนี้นะครับ นะครับ วิธีดูพระเก่านะครับ ครั้งแรกก็คือ ถ้าเรารู้ว่าพระองค์นี้มีอายุมากกว่า 150 ปีนะครับ เราต้องดูพระหนึ่งต้องดูให้มีรอยหดย่นย่อนะครับ หดย่นย่ออย่าเกิดจากธรรมชาตินะครับ กาลเวลาเท่านั้นนะครับ หดย่นย่อนะครับ ตรงหน้าอกนะครับ หดย่นย่อนะครับดูครับหดย่นย่อ นะครับหดย่นย่อนะครับดูแขนนะครับ หดย่นย่อนะครับ ดูทั่วองค์นะครับว่ามีหดย่นย่อมากขนาดไหนนะครับหดย่นย่อแล้ว มุดเข้าไปข้างในนะครับนี่ครับหดย่นย่อ นะครับพระที่มีอายุมากกว่า 150 ปีต้องหดย่นย่ออย่างนี้ครับดูครับเศียรพระ หดนะครับดูหดย่นย่อนะครับ เพราะพระองค์นี้ ปูนทำได้ปูนเปลือกหอยนะครับปูนขาวนะครับปูนเปลือกหอย นะครับปูนดิบนะครับ เป็นปูนดิบแต่แกร่งครับเป็นปูนแกร่งนะครับดูครับ หดย่นย่อนะครับทั้งหมดหดย่นย่อนะครับ ดูหดย่นย่อนะครับ ดูครับหดย่นย่อนะครับ หดย่นย่อนะครับ หดย่นย่อนะครับ ทีนี้พอเรารู้ว่า พระนี้มีการหดย่นย่อเสร็จนะครับอายุเราต่อมาเราก็ดู มีรอยลานรอยร้าวนะครับเห็นไหมครับ มีรอยลานรอยร้าวนะครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ แล้วแต่องค์ตั้งแต่เนื้อพระนะครับที่เขามีมวลสารมากมีน้ำมีอยู่ที่แกร่งอยู่ที่แห้งอยู่ที่ อุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับพระก็จะ มีรอยลานรอยร้าวไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับนะครับ มีรอยลานรอยร้าวไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมา พอเรารู้แล้วว่าพระมีรอยหดย่นย่อมีรอยลานรอยร้าวต่อมาก็มีหลุมมีบ่อนะครับเห็นครับตรงหน้าอกมีหลุมมีบ่อนะครับเห็นไหมครับพูดภาษาเรานะครับ มีหลุมมีบ่อนะครับเห็นไหมครับ ครับมีหลุมมีบ่อนะครับ ทั้งหมดมีหลุมมีบ่อนะครับแล้วต่อมา พอมีหลุมมีบ่อเสร็จแล้วนะครับต่อมาทีนี้ เราก็จะดูต่อว่า ถ้าพระมีอายุมากกว่า150 ปีมีหด ย่นย่อมีหลุมมีบ่อมีรอยลานรอยร้าวเรียบร้อยนะครับเราต้องมีคราบแคลไซต์ครับ คราบแคลไซต์ต้องมีนะครับต้องมีเพราะว่าคราบแคลไซต์นี่เกิดจากน้ำปูนน้ำดิน น้ำว่าน น้ำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ที่เขามีน้ำอยู่ในตัวองค์พระนะครับพอพระเขาหดย่นย่อแล้วครับคราบน้ำทั้งหมดคราบน้ำก็จะระเหยขึ้นมาข้างบนผิวนะครับแล้วมาจับตัวกันเป็นก้อนนะครับจับตัวเป็นก้อนตกผนึกนะครับ ตกผนึกมาเป็นคราบแคลไซต์นะครับคราบแคลไซต์นี่ครับ นี่คือคราบแคลไซต์นะครับ นี่คือคราบแคลไซต์นะครับ ตกผนึกมาเป็นคราบแคลไซต์นะครับนี่ครับ คราบแคลไซต์จะเกิดจากธรรมชาตินะครับ เกิดธรรมชาติถ้าพระมีอายุ150 ปีสีกับพระที่มีอายุ50 ปีสีไม่เหมือนกันนะครับ50 ปี100 ปี150 ปี200 ปี300 ปี700 ปีไม่เหมือนกันนะครับคราบแคลไซต์ความมันจะเป็นคราบเก่าไม่เหมือนกันนะครับตกผนึกนะครับถ้าเป็น เกิดจาก พระที่ใช้ปูนดิบ ปูนสุก หินตามบทแล้วก็คราบแล้วพระที่ใช้ดินนะครับจะมีต้องมีนะครับคราบแคลไซต์นะครับ ต้องมีคราบแคลไซต์นะครับ ดูคราบแคลไซต์ครับดูครับเห็นไหมครับ นี่ครับคราบแคลไซต์นะครับ คราบแคลไซต์เนี่ยคือเป็นตัวที่ทำให้ เปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางกายภาพนะครับเปลี่ยนแปลง ทางโครงสร้างทางกายภาพทำให้มีหลุมมีบ่อมีรอยมีสูงมีต่ำนะครับถ้าเขาเป็นเส้นนะครับตรงไหนที่มี รอยลึกเขาก็จะไปทับถมให้มีสูงขึ้นมานะครับนี่ครับ คราบแคลไซต์ท่านนั้นเลยครับเห็นไหมครับ นี่คือคราบแคลไซต์อยู่ข้างล่างคราบแคลไซต์ท่านนั้นเลยครับ แล้วคราบแคลไซต์นี่ครับก็จะลอยมาอยู่ด้านบนสุด บนผิวพระถึงพระเขา มีรักทับอยู่นะครับ แต่คราบแคลไซต์ต้องทับถมรักอีกทีนะครับอยู่บนอยู่เหนือผิวทุกอย่างนะครับคราบแคลไซต์นี่ครับดูครับ นี่คือคราบแคลไซต์นะครับเห็นไหมครับ คราบแคลไซต์เกิดจากธรรมชาตินะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ นี่คือคราบแคลไซต์นะครับปิดนะครับปิดร่องข้างล่างนะครับดูครับปิดร่องข้างล่างนะครับนี่คราบแคลไซต์นะครับ นี่คราบแคลไซต์นะครับบางองค์นี้หนาแทบไม่เห็นองค์เห็นเนื้อพระแต่องค์นี้ มองเห็นยังเห็นเนื้อพระนะครับเนื้อพระองค์นี้เป็นพระ ปูนขาวนะครับปูนขาวปูนดิบนะครับ แล้วต่อมาเราฟันธงแล้วครับเรา ภูมิใจแล้วเราเห็นพระองค์นี้มีเริ่มมีครบแล้วมีค่าว่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังแล้วครับเพราะว่ามีหลุมมีบ่อมี รอยร้าวมีหลุมมีบ่อแล้วก็มีคราบแคลไซต์นะครับแล้วต่อมา เราต้องมาดู คราบครับ คราบที่เปลี่ยนสีจาก คราบ เราต้องรู้ว่ามวลสารพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างมานะมีอะไรบ้างครับหนึ่ง นะครับมีน้ำดิน มีน้ำดินโป่งดินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็คราบน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็คราบน้ำว่านนะครับน้ำว่านที่ท่านได้เอาว่าน มาต้มมาบด มาคั้นเอาน้ำมาเป็นส่วนผสมนะครับนะครับน้ำตัวนี้แหละครับจึงทำให้พระ มีคราบแคลไซต์นะครับแล้วก็ ปูนเปลือกหอยหรือแล้วก็ปูนดิบ นะครับ แล้วก็เอามาตำบดนะครับมาเป็นส่วนผสมนะครับนี่แหละครับ ถึงทำให้มีคราบแคลไซต์ขึ้นมาแล้วคราบแคลไซต์นี้ก็จะเปลี่ยนสีนะครับ มีสีฟ้าสีเขียวอ่อนมีสีเหลืองมีสีหลายมิตินะครับเห็นไหมครับสีจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ครับ สีที่เกิดจากคราบแคลไซต์นะครับเกิดจากคราบแคลไซต์เพราะในคราบในแคลไซต์นะครับมันมีน้ำว่านมีน้ำดินน้ำปูนนะครับ แล้วก็ต่อมาพอเราเห็นนะครับต่อมาก็เห็นน้ำว่านนะครับน้ำว่านน้ำดินแล้วนะครับต่อมาก็เห็นนะครับต่อมาก็นี่คืออะไรนะครับนี่คือน้ำมันตังอิ้วครับคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับนี่ครับ สีเหลืองๆนะครับคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ มันเป็นน้ำตังอิ้วบางองค์ก็สีออกแก่ๆก็คือเป็นน้ำอ้อยนะครับคือน้ำอ้อยน้ำตาลนะครับคือเป็นส่วนผสมครับส่วนผสมครับ แล้วต่อมาเราพอเห็นแล้วโอ้เราภูมิใจแล้วพระองค์นี้ ใกล้จะ ใช่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังแล้วแล้วต่อมาเราก็มาดูอีกทีครับ ดูครับว่า มวลสาร ผงพุทธคุณมวลสารหลักคือผงพุทธคุณหลัก คือผงแป้ง ต้องมีนะครับผงแป้งผงพุทธคุณทั้ง5ครับผลปัทมังผลตีสีหิงเห ผง นะครับผงมหาราชผงพวกนี้ครับต้องมีครับคือผงแป้งกับ ผงแป้งผงช็อกต้องหานะครับต้องมีครับ ถ้าไม่มีไม่ได้นะครับพระสมเด็จระฆังต้องมีนะครับ นี่ครับต้องหาให้ได้ครับ เราต้องหาให้ได้ครับผงแป้ง จับผงแป้งนี่จะจับตัวเป็นก้อนนะครับถ้าพระอายุมากกว่า150ปี ต้องจับตัวเป็นก้อนแข็งครับมาเจอแล้วครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับตรงหัวเข่าครับนี่คือผงแป้งผงพุทธคุณทั้ง5ครับนี่ครับ ต้องมีนะครับต้องมีครับนี่ครับผงแป้งขาวๆนี่ผงแป้งหมดเลยครับ นี่ครับผงแป้งครับในเม็ดเบลเลอร์เลยครับนี่ครับ นี่ผงแป้งนะครับนี่ก็ผงแป้งนะครับ ผงแป้งนะครับนะครับนี่คือผงแป้งผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ นี่ครับนี่ผงแป้งครับคือ นะครับแล้วไอ้ขาวเขียวเนี่ยเขียวที่คราบองค์พระนี่เป็นคราบแคลไซต์แล้วก็คราบถ้าจะเขียวมากๆนี่ครับอย่างนี้ครับคราบเขียวอย่างนี้ครับ นะครับคือจะเป็นคราบ น้ำตะไคร้นะครับน้ำตะไคร้ที่เกาะพระนะครับ น้ำตะไคร้เกาะพระ คราบตะไคร้นะครับตะไคร้น้ำตะไคร้พวกนี้ครับนี่ครับนะครับพวกนี้คราบตะไคร้นะตะไคร้ที่เกาะ พระนะครับเกาะพระนะครับ กับพระอายุมากกว่า150 ปีนะครับ นะครับ แล้วถ้าเรืองแสงออกสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองพวกนี้คือคราบแคลไซต์ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับนี่ครับนะครับพระองค์นี้จะดูยากหน่อยครับเพราะว่ามีคราบตะไคร้ขึ้นมาเกาะด้วยครับไหมคราบตะกังตะไคร้นะครับหรือคราบดินครับคราบดินคราบน้ำว่านไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับดูแยกแยะนะครับนะครับคราบตะไคร้ก็มีครับดูครับ เห็นไหมครับสีออกเทาๆสีออกฟ้าๆสีออกเขียวๆนะครับ ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับขยายด้วยกล้อง 1600x เท่านั้นถึงจะเห็นนะครับ ทีนี้พอเราเห็นคราบผงพุทธคุณทั้ง5นะครับผงหลักนะครับนี่ครับผงพุทธคุณทั้ง5ครับ แล้วต่อมาเราก็จะมาดูมีผงอะไรครับ หาผงพระแตกหักครับ พระตักแหกพระ เม็ดพระหักแตกพระกำแพงครับต้องหาเจอครับ ต้องมีครับถ้าเป็นพระ ในยุคนี้ต้องมีครับต้องมีครับ ค่อยหาไปเรื่อยๆครับ ค่อยหาไปด้วยกันครับ นี่ครับ อันนี้เป็นผง อันนี้เป็นเม็ด แร่ครับเม็ดแร่เม็ดขาวขุ่นครับนี่คือเม็ดแร่เม็ดขาวขุ่นนะครับ นี่เม็ดแร่เม็ดขาวขุ่นนะครับ เม็ดแร่เม็ดขาวขุ่นนะครับเอาต่อมาเราเจอเม็ดแร่ก่อนนะครับ เม็ดแร่ขาวขุ่นนะครับ ต่อมาอ้าวนี่เจอแล้วครับนี่ครับเม็ดพระหักแตกครับพระหักแตกพระที่สมเด็จจันโตพลศรีสิริคังท่านเสด็จ ท่านได้ไปธุดงค์ ไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชรนะครับท่านได้ไปที่ ลานทุ่งเศรษฐีนะครับ ท่านก็ได้ไปเห็นพระหักแตก มากมายนะครับท่านก็ได้ไปสัมผัสดูว่าพระหักแตกมีพุทธคุณ ครบเครื่องท่านเลยได้นำ มาตำบทมาเป็นส่วนผสมของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ครับ ต่อมานะครับเราจะมีอีกนะครับ ค่อยหาไปเรื่อยๆครับ นะครับ หาไปเรื่อยครับนี่ครับ หาไปเรื่อยครับ ครับเป็นครับน้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่เม็ดหนึ่งครับนี่พระหักแตกครับพระหักแตกครับนี่เม็ดหนึ่งครับ นี่เม็ดหนึ่งครับพระหักแตกครับนี่ครับ นี่ครับพระหักแตกครับ พระหักแตกนี่ผงช็อก อันนี้ผงพุทธคุณนะครับ นะครับ พระหักแตกเจออีกแล้วครับ หาไปเรื่อยครับนี่ผงเม็ดเขาขุ่นครับเม็ดเขาขุ่นครับนี่ครับอันนี้ นี่ผงพุทธคุณนะครับที่ระเบิดออกมาครับทำให้หลุมเป็นเบาะนะครับ นะครับ ค่อยหาไปเรื่อยครับ โอ้สวยมากครับองค์นี้เก่ามาก นี่เจอครับพระหักแตกครับนี่ครับ พระหักแตกครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับตรงที่ฐานครับพระหักแตกครับ เจอแล้วครับตรงปลายลูกศรนะครับ ดูตรงปลายลูกศรนะครับพระหักแตกครับ ไอ้ดำๆไอ้ดำๆนี่คือลักนะครับนี่ลักดำนะครับ นี่ลักดำตรงปลายลูกศรนะครับลักดำนะครับลักดำลักดำ ลักดำนะครับลูกศรนะครับ อันนี้เม็ดขาวขุ่นครับเม็ดขาวขุ่นนะครับ นี่ผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณปลายลูกศรนะครับ นะครับ นี่พระหักแตกครับนะครับ ดูไปเรื่อยครับ ดูครับผงทุกคุณนี่ครับผงเม็ดผงทุกคุณครับ เม็ดปูนนะครับ เป็นแป้งครับ นี่ครับ ตรงนี้ โอ้เยอะครับผงพุทธคุณเยอะครับมวลสารเยอะครับองค์นี้มวลสารเยอะ ผงพุทธคุณก็เยอะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ ดูครับ นะครับ นะครับคราบแคนไซต์คราบแคนไซต์คราบลาเขียวก็มีครับลาเขียวขึ้นเยอะมากเลยครับ ค่าตะไคร้ลาเขียว ขึ้นเยอะครับโอ้ยพระหับแตกเม็ดเบลเลอร์เลยครับนี่ครับ โอ้ครับ ถ้าขยายด้วยกล้อง 10x จะมองไม่เห็นขนาดนี้ครับนี่ขยายด้วยกล้อง 1600x ครับจะสีออกมาสดมากครับแล้วองค์นี้ พระหักแตกนี่มีแร่ดอกมะขามคือแร่เหล็กไหลด้วยนะครับ องค์นี้ดูดแม่เหล็กติด 100% ครับ องค์นี้ ดูดแม่เหล็กติด 100% เพราะว่าถ้ามี พระที่มีแร่ดอกมะขามนะครับเยอะขนาดนี้ครับ แล้วก็ ดูดด้วยแม่เหล็ก เอาแม่เหล็กมาดูดครับจับติดดูดเลยติดเลยครับองค์นี้ครับดูดติดนะครับองค์นี้พระองค์นี้ดูดแม่เหล็กติดครับนะครับเพราะว่าและในเนื้อพระในเนื้อพระหักแตกคือพระสุมกอครับเขามีแร่ดอกมะขามอยู่ครับแล้วก็ เอา แม่เหล็กมาดูดจะติดเลยครับจะติดเลยครับ นะครับนี่คือพระ นี่ก็พระหักแตกครับพระหักแตกนี้มีหลายพิมพ์นะครับ หลายพิมพ์นะครับเป็นพระกำแพงนะครับ มีหลายพิมพ์พระกุอายุมากกว่า700ถึง800 ปีนะครับ เป็นพระที่มีพุทธคุณทรงเครื่องนะครับครบเครื่องนะครับ นี่เขียวนี่คืออะไรครับนี่เม็ดหยกนะครับเม็ดหยกนะครับนิดเดียวเองเม็ดหยกนี่ขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับเม็ดนิดเดียวเองครับเห็นไหมครับ มองแทบไม่เห็นนะครับ ถ้าเราด้วยตาเปล่าไม่เห็นมองด้วยกล้อง 10x ไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเล็กมากเล็กมากครับเม็ดเล็กมาก นะครับ นี่คือพระหักแตกครับพระหักแตกนะครับ พระหักแตกนะครับโอ้ที่ระเบิดออกมาเป็นหลุมรอยลานรอยล้าวพวกนี้ครับทั้งหมดเลยครับนี่ครับ ตรงข้างๆครับเม็ดขาวขุ่นนะครับเม็ดขาวขุ่นนะครับเม็ดขาวขุ่น ครับนี่คือความแกร่งดูครับ พระสมเด็จต้องแกร่งต้องเก่าต้องหดย่นย่อต้องอย่างนี้ครับนี่ครับ นี่ครับคือความสวยของพระสมเด็จวัดระฆังครับ นี่ครับความสวยของสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่พระหักแตกครับเห็นไหมครับ นี่ครับพระหักแตกคือความสวย จากธรรมชาติต้องอย่างนี้ครับนี่พระหักแตกตรงหน้าอกพอดีเลยครับนี่ครับ ตรงหน้าอกพอดีเลยครับสวยมากครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังนะครับสวยมากครับสวยจริงๆองค์นี้ครับ ซุ้มโอ้องค์นี้ลืมบอกซุ้มนี่อมทะลุซุ้มเลยครับทะลุซุ้มนะครับ ทะลุซุ้ม แล้วดูด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ โอ้นี่ครับเจอแล้วครับนั่นเม็ดหยกนะครับเม็ดเบลเลอร์เลยครับ นี่เม็ดหยกครับเม็ดหยกเจอเลยครับ มีเม็ดหยกครับแล้วพระหักแตกด้วยครับพระหักแตกเลยครับ นี่ครับพระหักแตกมวลสารเยอะครับ นี่หินแร่เยอะมากครับองค์นี้หินแร่เยอะมากครับมีแร่เยอะมากครับ สวยมากครับเห็นไหมครับ สวยสวยจริงๆครับดูครับ พระหักแตกเยอะครับองค์นี้ดูดแม่ติดแม่เหล็กดูดติดเลยนะครับองค์นี้ครับนี่ครับที่เขาเอาแม่เหล็กมาดูดกันครับ นี่ครับโอ้ มวลสารสวยๆทั้งนั้นเลยครับดูครับอันนี้ก็คราบแคนไซต์นะครับโอ้กรอบผลึกเลยครับ สวยครับ โอ้นี่สวยมากครับหยกครับ สวยสวยครับ โอ้สวยมาก ดูครับรอยลานรอยร้าวครับร้าวจากธรรมชาติอายุมากกว่า150 ปีนะครับนี่ครับนี่ครับพระหักแตกครับ ดูครับธรรมชาตินี่ครับคือจากธรรมชาติครับ เนี่ยพระจากธรรมชาติครับ เพราะนี่คือปูนดิบครับ นะครับจะมีคราบแคนไซต์ครับขาวๆครับทับถมอยู่ครับเห็นไหมครับ คราบแคนไซต์จะมีนะครับมีนะครับดูครับ ตรงไหนถ้ามีสีนะครับมีสีออกมานะครับ คือคราบแคนไซต์นะครับ นี่ครับอันนี้ผงช็อกครับผงช็อกช็อกเหลืองช็อกเหลืองยังมีเลยครับเนี่ย ครับ โอ้มีครบครับองค์นี้ถือว่า มวลสารและผงพุทธคุณครบครับ ความเก่าทุกอย่างได้หมดครับ นะครับครบนะครับองค์นี้ครบครับ สวยมากครับองค์นี้สวยจัดว่าสวยครับ แล้วมีคราบตะไคร้ คราบตะไคร้คราบเก่าครบครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามผมนะครับผมจะมีภาพเก่าๆ ให้ ลงให้ชมเรื่อยๆนะครับโอ้โหสวยมากครับ ดูครับนี่คือความเก่าต้องอย่างนี้ครับหดย่นย่ออย่างนี้ครับ ครับสวัสดีครับ